ฝนตกหนักมากเลยนะครับตอนนี้ ตีหนึ่งสามสิบหกนาที โอ้ลงอย่างหนักเลยไม่มีลมเลยครับมาอย่างเดียวหนักๆโดโด โอ้ แป๊บเดียวกันน้ำนองแล้วก็เนี่ย ระบายน้ำไม่ทันนะครับโอ้หนักจริงๆ ตกแบบไม่มีลมเลยนะครับ ตกน่ากลัวมากนะครับ ครับ อืม ตกน่ากลัวมาก จะตกนานด้วยมั้งเนี่ย อืม ฟ้าแป๊บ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  โอ้ เชียร์วอลเลย์บอลไทยนะครับชนะเจ้าภาพสามต่อสองเซตเจ้าภาพโปแลนด์นะครับนัดสุดท้าย ได้สองคะแนน ในการคัด วอลเลย์บอล ไปโอลิมปิกนะครับ อืม หนักจริงๆนะครับเนี่ย เดี๋ยวเริ่มซาแล้วนะครับ ซา เริ่มซาแต่ก็จะมาอีกรอบไหมนะ มาอีกแล้ว น่ากลัวน่ากลัว ตกแบบไม่มีลมนะครับตอนนี้ มาอย่างหนักเลย กระหน่ำ summer sale เขาบอก อืม แบบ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 น่ากลัวนะครับ นะครับ บริษัทวูดแลนด์นะครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับ อยู่สายในนี่แหละครับ อืมน่ากลัวน่ากลัว อืม ตกนานไหม เริ่มเบามาอีกแล้ว มาอย่างหนักเลย มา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  <clears throat> โอ้เทวดาถ่ายรูป เทวดาถ่ายรูปนะครับ เริ่มหลบก่อนครับมีลมมาแล้ว ถอยหลังก่อน สาดละ เออ สาดแล้วสาดแล้วว้าฮ่าฮ่า ออกมาอยู่นอกป้อมนะครับไม่อยู่ในป้อม มา โอ้ หนักเลย หนักจริงๆ